Already?
มาออกแล้ว
Racing in Division three.
ขณะนี้เสน่ห์นางพิมพ์เป็นตัวนำคู่ไม้บีบี น้องบีบีนี่น้องบีบีเป็นตัวนำจันจันฉายเป็นตัวที่สอง จันรุ่งโรจน์ที่สามเสน่ห์นางพิมพ์ที่สี่ ดากอนบัดดี้ที่ห้าที่โค้งปลายสาม น้องบีบีเป็นตัวนำจันรุ่งโรจน์เป็นตัวที่สอง จันฉายที่สามเสน่ห์นางพิมพ์ที่สี่ ดากอนบัดดี้ที่ห้า โค้งปลายสองออกทางตรง น้องพีพีเป็นตัวนำจันรุ่งโรจน์เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่จันรุ่งโรจน์เป็นตัวนำนี่จันรุ่งโรจน์เป็นตัวนำเสน่ห์นางพิมพ์ที่สอง นี่จันรุ่งโรจน์เป็นตัวนำตาชามเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่ตาชามเป็นตัวนำนี่ตาชามเป็นตัวนำจันรุ่งโรจน์ที่สอง เอ็กเอ็กเพชรโซ่ที่สาม